สิบ อาวุธคู่กายของสุดยอดนักรบในเรื่องวันพีซจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายสำหรับอาวุธในเรื่องวันพีซแล้วนะครับส่วนใหญ่หลายคนก็จะคิดว่าจะมีแต่ดาบใช่ไหมแต่ว่ามันมีอย่างอื่นมากมายเลยวันนี้ผมก็เลยคิดว่างั้นเรามานำเสนออาวุธคู่กายนะครับของสุดยอดนักรบนะครับหรือว่าคนที่มันเก่งๆในเรื่องวันพีซว่าจะมีอะไรกันบ้างซึ่งผมพยายามจะเอามาให้มันหลากหลายนะครับนอกจากดาบนะครับเพราะว่าดาบมันมาเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ใส่มานิดเดียวละกันจะเอาอาวุธอย่างอื่นนะครับเข้ามาด้วยถ้าอย่างนั้นนะครับเราก็ไปรับชมกันดีกว่าว่าจะมีอาวุธอะไรบ้างและก็มีใครกันบ้างนะครับเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งและเรานะครับก็ไปรับชมกันเลย เริ่มต้นที่อาวุธคู่กายของคนแรกกันก่อนเลยสำหรับหนวดขาวชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสำหรับหนวดขาวผู้ที่เป็นอดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ปู่แกนะครับจะตายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็น่าจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยล่ะสำหรับปู่แกนะครับก็ใช้ง้าวนะครับในการต่อสู้โดยง้าวของหนวดขาวก็มีการเปิดเผยชื่อใน เอส วี เอส เล่มที่ เก้าสิบสาม ว่ามุราคุโมะคิริและเป็นหนึ่งในสิบสองดาบชั้นเลิศอีกด้วยซึ่งถึงแม้ว่าหนวดขาวจะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลกุระกุระผลสั่นสะเทือนแต่เราก็จะเห็นได้แหละครับว่าหนวดขาวก็มักจะใช้ง้าวของเขาในการร่วมการต่อสู้ด้วยซึ่งง้าวของหนวดขาวก็ใช้ร่วมในการต่อสู้กับคนที่สุดยอดในโลกวันพีซมามากมายเลยไล่ตั้งแต่โกดีโรเจอร์นะครับหรือว่าผมแดงแชงคูดหรือว่าอาคาอินุนะครับเรียกได้ว่าง้าวของเขามันเหมือนสัญลักษณ์นะครับความเป็นนักสู้การเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งแห่งท้องทะเลอย่างหนวดขาวมาต่อที่คนที่สองสำหรับดาบโยรุดาบดำนะครับของสุดยอดนักดาบอย่างจูราคิวมีฮอคโดยมันเป็นดาบดำเล่มใหญ่ของชายผู้ที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกและดีกรีของดาบนี้ก็เป็นถึงหนึ่งในสิบสองสุดยอดดาบนะครับในโลกวันพีซอีกด้วยและเรานะครับก็เห็นมีฮอคนะครับใช้ดาบเล่มนี้มาหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นการผ่าเรือก็แล้วแต่หรือว่าการใช้ในสงครามมารีนฟอร์ดที่เขานะครับสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้จากการใช้ดาบนะครับฟาดเข้าไปนะครับเต็มแรงและแน่นอนแหละครับว่าดาบนะฮะถ้าจะเป็นสุดยอดดาบได้จะต้องมีผู้ใช้ที่แข็งแกร่งและดาบเล่มนี้นะครับก็สามารถกลายเป็นดาบที่แข็งแกร่งได้นะครับด้วยฝีมือของมีฮอคโดยเขานะครับสามารถทำให้ดาบเล่มนี้กลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้ตลอดเวลาเรียกได้ว่านะครับดีกรีความเก่งกาจนะครับของมีฮอคผสมกับดาบเล่มนี้จึงทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกได้จนถึงทุกวันนี้มาต่อที่ดาบเล่มที่สามสำหรับดาบเอ็นมะของสุดยอดนักดาบอย่างโคสุกิโอเด้งสุดยอดนักดาบของประเทศวาโนะที่ความแข็งแกร่งและความเทพของพี่แกเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่เคยเห็นเด็กคนไหนนะครับมันจะเทพเท่าพี่แกแล้วล่ะสำหรับโคสุกิโอเด้งนะครับเขาคือสุดยอดนักดาบประจำประเทศวาโนะและเขานะครับก็มีดาบเอ็นมาเป็นดาบคู่กายซึ่งดาบเล่มนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นดาบที่ดำสนิทแต่ว่าความสามารถของมันนะครับเรียกได้ว่าสามารถผ่านรกได้เลยและความสามารถของดาบเอ็นมานี้นะครับยังเคยฟาดฟันใส่ไคโดและสร้างบาดแผลที่หน้าอกของไคโดได้ด้วย จึงทำให้นะครับดาบเอ็นมาก็นับได้ว่าเป็นดาบคู่กายนะครับของสุดยอดซามูไรอย่างโคซุกิโอเด้งที่เขานะครับเคยเป็นลูกเรือนะครับของสุดยอดโจรสลัดนะครับอย่างโกดีโรเจอร์แล้วก็หนวดขาวมาแล้วมาต่อที่อาวุธคู่กายอย่างที่สี่กันต่อเลยนะครับของคอกโคไดโดยมันเป็นตะขอสีทองนะครับที่เอาไว้เกี่ยวนะครับหรือว่าโจมตีใส่ศัตรูแต่ว่ามันยังมีความลับที่ซ่อนเอาไว้อยู่โดยตะขออันนี้นะครับมันมีพิษนะครับที่ถูกซ่อนไว้โดยเป็นพิษของแมลงป่องซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพิษอันนี้นะครับมันรุนแรงมากๆและหากใครโดนพิษนี้ไปนะครับถ้าแบบว่าร่างกายไม่อึดจริงๆนะครับก็คงจะไม่สามารถต้านทานพิษตรงนี้ไหวได้และมาต่ออาวุธคู่กายอย่างที่ห้ากันต่ออย่างดาบวาโดอิจิมอนยิดาบคู่กายนะครับของโซโลถึงแม้ว่าโซโลจะทำการเปลี่ยนดาบมาแล้วนักต่อนักนะครับหรือว่าเขาใช้ถึงสามดาบด้วยกันแต่ถ้าพูดถึงดาบคู่กายของเขานะครับที่น่าจะรักที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับดาบวาโดอิจิมอนยิโดยมันเป็นดาบนะครับที่ถูกส่งต่อมาจากคุอินะเพื่อนรักของเขาในวัยเด็กนะครับและเขาหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าวันที่เขาสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกให้ได้เขาจะใช้ดาบเล่มนี้แหละในการส่งต่อเขาให้ไปถึงในระดับนั้นจึงทำให้เป็นดาบที่โซโลรักมากๆเขานะครับไม่ยอมขายดาบเล่มนี้แน่นอนและเขานะครับก็จะใช้ดาบเล่มนี้ในการที่จะคาบในการฟาดฟันเพราะว่ามันเป็นดาบนะครับที่สำคัญที่สุดแล้วของโซโลและก็เชื่อได้เลยแหละครับว่าแฟนๆวันพีซทั้งหลายนะครับก็คงจะคาดหวังไว้เลยแหละครับว่าดาบเล่มนี้จะสามารถพัฒนากลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้เหมือนดาบชูซุยมาต่อที่อาวุธคู่กายอย่างที่หกนะครับของพลเรือโทสโมเกอร์นะครับกับพรองที่ติดหินไคโรเซกิเอาไว้โดยสโมเกอร์ผู้ที่มีฉายาว่ายมทูตขาวนะครับที่เขาไล่ล่าแล้วก็ติดตามตัวของลูฟี่มาตลอดเลยเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ใช้พลังสายโรเกียนะครับอย่างการใช้ผลควันแต่ว่าเขานะครับก็จะมีอาวุธคู่กายนะครับอย่างไม้พลองของเขาที่ติดหินไคโรเซกิเอาไว้ตรงปลายพลองเพื่อจัดการนะครับกับผู้ใช้พลังผลปีศาจซึ่งเอาจริงๆนะในตอนแรกๆนะครับอาวุธนี้มันก็ดูน่ากลัวมากๆเลยแต่ว่าหลังๆนะครับเมื่อมีทั้งฮาคิแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนว่านะครับความสำคัญนะครับของหินไคโรเซกิเนี่ยจะหมดหายไปเลยล่ะครับในตอนนี้มาต่อที่อาวุธคู่กายนะครับของคนที่เจ็ดกันต่อเลยนะครับอย่างดาบกริฟฟอนของสี่จักรพรรดิผมแดงโดยเป็นดาบประเภทเซเบอร์นะครับที่จะมีความคมเพียงด้านเดียวเท่านั้นโดยมันเป็นดาบคู่กายนะครับของผมแดงแชงคูดได้เราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าถึงแม้ดาบเล่มนี้จะไม่ได้ดูใหญ่โตสักเท่าไหร่แต่ว่าดาบนะครับก็สามารถตั้งรับการต่อสู้นะครับของหลายคนที่แข็งแกร่งได้ไม่ว่าจะเป็นง้าวของหนวดขาวเอ่ยหรือจะเป็นพลังหมัดนะครับของอาคาอินุซึ่งก็ดูเหมือนว่าดาบเล่มนี้จะมีความสำคัญนะครับกับผมแดงแชงคูดมากเลยเพราะว่าทุกการต่อสู้ของเขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ดาบเนี่ยแหละครับในการโจมตีซึ่งเรานะครับก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมแหละครับว่าดาบเล่มนี้นะครับจะมีความสามารถระดับสูงแค่ไหนนะครับที่สามารถกลายเป็นดาบคู่ใจของสี่จักรพรรดิอย่างผมแดงได้ และก็มาต่อที่อาวุธคู่กายของคนที่ แปด กันต่อเลยนะครับสำหรับเบนเบคแมนมือขวาของสี่จักรพรรดิผมแดง อีกหนึ่งบุคคลนะฮะที่เราได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกๆของวันพีซเลย และดูเหมือนว่าพี่แกนะครับจะชื่นชอบมากๆในการใช้ปืนนะครับเพราะเราจะเห็นว่าพี่แกนะครับก็ใช้ปืนบ่อยครั้งในการต่อสู้ และถึงแม้ว่าความสามารถอย่างอื่นของเขาจะยังเป็นปริศนาอยู่ แต่การที่เขานะครับใช้ปืนในการต่อสู้เขาก็ต้องเป็นมือฉมังในเรื่องนี้ และมันก็คงจะเป็นอาวุธคู่กายของเขา เราก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าจะมีการเปิดเผยนะครับชื่อของอาวุธของเขาหรือไม่นะครับหรือว่าพลังการยิงกระสุนปืนของเขาเนี่ยมันจะแข็งแกร่งเพียงใดสำหรับเบนแบ็กแมนรองกัปตันนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดง มาต่อที่อาวุธคู่กายของคนที่ เก้า กันต่อเลยนะครับสำหรับซาโบ้แป๊บอัคคี แน่นอนแหละครับว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยที่คนคนหนึ่งนะครับจะใช้แป๊บในการต่อสู้แต่ซาโบ้นะฮะเขาใช้แป๊บนี่แหละในการต่อสู้เสมอมา ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ S นะครับที่เขาเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังผลเมระเมระเราก็จะเรียกว่า S มานาคีในเมื่อซาโบนะครับใช้แป๊บนะฮะเราก็จะต้องเรียกว่าแป๊บอัคคีโดยแป๊บของซาโบเขาใช้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับและเขาก็ใช้ในการฝึกฝนนะครับในคณะปฏิวัติมาโดยตลอดมา และเขานะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับการฝึกฝนนะครับโดยตรงจากดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัติ เพราะว่าคนในคณะปฏิวัติส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้กับเขาได้เลย มีแต่ดราก้อนเท่านั้นนะครับที่จะสามารถประมือกับเขาได้ และเรานะครับก็ได้เห็นนะครับก่อนที่เขาจะมีพลังผลปีศาจเขาก็ใช้นะครับแป๊บของเขาได้แข็งแกร่งมากๆ และตอนนี้นะครับด้วยพลังผลปีศาจของเขาที่เขาได้รับมา แล้วก็บวกกับฮาคิของเขา ความสามารถของเขานะครับมันก้าวไกลนะครับไปในระดับสูงแล้ว เราจะเห็นได้เลยเลยครับว่าเขาสามารถต่อสู้นะครับอย่างคนระดับพลเรือเอกนะครับอย่างฟูจิโทระได้อย่างสูสีเลย จึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่เขานะครับจะแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วก็มีอาวุธคู่กายของเขาอย่างแป๊บอัคคีนั่นเอง และมาต่อที่อาวุธคู่กายนะครับของคนที่ สิบ อย่างกระบองของไคโด มันเป็นอาวุธคู่กายนะครับที่ไคโดใช้จัดการศัตรูมาแล้วนักต่อนักไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือว่าปัจจุบัน อย่างในอดีตนะครับเขาเคยใช้กระบองของเขานี่แหละในการฟาดเข้าไปนะครับที่โคซุกิโอเด้งและเขาก็เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะไป หรือในปัจจุบันนะครับที่พี่แกใช้กระบองของแกจัดการลูฟี่นะครับลงไปนอนแต่ตุ๋ยเรียกได้ว่าลูฟี่นะครับสู้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนิด ซึ่งกระบองของไคโดนะครับมันจะมีความใหญ่โตมากๆ แล้วก็จะมีหนามนะครับที่แบบว่าล้อมรอบเอาไว้ จึงทำให้นะครับก็เป็นกระบองที่มันแข็งแกร่งและทรงพลัง ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยเลยครับว่ากระบองของไคโดเนี่ยมันชื่อว่าอะไรหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ แต่มันก็คงจะเป็นกระบองนะครับที่ทรงพลังที่เหมาะสมแล้วก็เคียงข้างนะครับกับคนที่เป็นสี่จักรพรรดิอย่างไคโดอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิบอาวุธคู่กายนะครับของสุดยอดนักรบในเรื่องวันพีซจริง ๆ มันมีมากกว่านี้มากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เราใส่มา สิบ คนก่อนและกันเป็น sample นะครับออเดอร์ให้ทุกคนได้รับชมแหละครับว่ามันมีอาวุธอะไรกันบ้าง และใครนะครับที่แบบว่าอยากจะรับชมคลิปอะไรแบบว่าโอ้อยากจะรับชมอันนี้อันนู้นอันนั้น ก็คอมเมนต์มาละกันนะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็มาจากคอมเมนต์นะครับของท่านผู้ชมนะครับในการที่ว่าเอออยากจะรับชมตรงนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ก็คอมเมนต์มาละกันเป็นไอเดียดีๆนะครับบางทีเนี่ย มันก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่เป็นไอเดียดีๆในการทำคลิปนะครับผมก็รับฟังเสมอนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะก็อ่านเสมอแหละและสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพราะหากถ้าคุณนะครับไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยนะครับและคุณจะพลาดคลิปสนุกคลิปมันๆแบบนี้อย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ